พรปวีกิจทรัพย์บารมี และแซ่บนัวบันเทิงศิลป์ลั่นเลิศค่ะลั่นเลิศค่ะ ค่ะมือนี่ก็ติดตามบักโคงกินกับสามีพี่น้องค่ะนะคะมองใดบ่มีกระเทยมองนั่นบ่เจริญนะคะพี่น้องค่ะจุกรู แรกๆอะค่ะแรกๆมันขายไม่ได้อันนี้บอกตรงๆเลยนะขายไม่ได้อยู่4 เดือนขาดทุน ของเหลือเต็ม ค่ะก็แจกของเหลือก็แจก เราขายตัวเองไม่ใช่ว่าขายความสวยนะขายความเป็นเอกลักษณ์แล้วเราก็จะแบบนั้นเลยเว้าอีสานอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องขายคอนเทนต์คือง่ายกระชับเข้าถึงเข้าใจคนดูง่ายๆเสาร์อาทิตย์หลักแสนเลยค่ะ
เดือนหนึ่งนี่หลักแสน
ยอดขายกับเราหลักล้านอยู่นะ เริ่มต้นคือมันมีเรื่องเล่าคือแบบว่าเรามาขายเพื่อแบบอยากมีรายได้อย่างเงี้ยค่ะเรามาอยู่กรุงเทพเนี่ยเราจะเอาเวลาไหนขายอาหารมันยากมากเราก็เลยแบบหมอดูก็เลยแบบทักมาหลังจากนั้นก็แบบเราก็เลยแบบเราก็ไปขอพรคำชะโนด ไปขอพรคำชะโนดแล้วกลับมาเราบอกว่าเหลือแต่เส้นมะละกอกับเส้นขนมจีนยังไม่ได้ทำ ตอนนั้นก็เลยฝันว่าได้ตำอยู่ที่กลางคำชะโนดค่ะปีนั้นปี59ไปขอมาค่ะก็เลยขาย
ปัจจุบันนี้ขายมาแล้วกี่ปีอะคะ
ขายมาตั้งแต่ปี58ค่ะก็มาดัง60ก็ปีนี้6-7 ปีแล้วค่ะใช่
ก่อนหน้าที่จะมาขายส้มตำเราทำอาชีพอะไร
อ๋อก็ยังรับราชการเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ขายชากาแฟขายสลากกินแบ่งรัฐบาล เย็บริบบิ้นค่ะอยากได้เงินอยากรวยแค่นั้นเองอยากรวย อยากรวยแค่นั้นเองคือปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าเงินมันสามารถที่จะตอบโจทย์ทุกคนได้ตัวเราเองเหมือนกันเราคิดว่าเรามีช่องทางในการหาเงินเราอยากมีความมั่งคั่งทางการเงินอันนี้บอกตรงๆเลยค่ะอยากมีรายได้แล้วก็คิดว่าเงินมันจะ everything ทุกอย่าง <laughs> มันก็จริง ค่ะ โอ้ยเยอะมากแรกๆอะค่ะแรกๆมันขายไม่ได้อันนี้บอกตรงๆเลยนะขายแบบ 3-4 เดือนนะมันก็ขาดทุนอะขายได้แบบวันหนึ่งอะ700-800 300 350เลยวันแรกของเหลือเต็ม ค่ะก็แจกของเหลือก็แจกไม่ได้ท้อนะคะเพราะว่าเราอะจะแบบรู้สึกว่าคือเราทำหลายอย่างไงเราขายชากาแฟขายแบบอย่างอื่นมาเราก็เอากำไรมาถั่วตัวนี้อย่างเงี้ยค่ะตามวิธีคิดของเราเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรเราแค่ทำเสริมจาก1ไป2จาก2ไป3จาก3ไป4แค่นั้นเองตัวนี้มันยังไม่สำเร็จก็ทำไปก่อนทำไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้แล้วสุดท้ายมันก็สำเร็จแต่เรากะเลยนะตอนนั้นถ้าขายไม่ได้ใน1 ปีฉันคงเลิก แต่พอเดือนที่4ก็ได้กำไรแล้ว 1,200 อย่างเงี้ยค่ะเดือนที่5ก็ได้กำไรไม่เยอะแต่เราก็มองรู้สึกว่ามันไปต่อได้ วันนี้เราจะมีแบบ เนี่ยคลิปเนี่ยไหนเหลือก็เป็นส้มตำเป็นตัวเราเลย ก็ตำส้มตำใช่ลงเรียวไม่เกิน1 นาที ลงคลิปกินค่ะ คลิปกินก็เป็นตำเสร็จแล้วไปกินน้ำเมาส์มากับต้นกล้วย แล้วก็ไปคลิปเมาส์มอยอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นมีแบบบรรยายว่าอีสานด้วย
ใช่แล้วเราก็จะแบบนั้นเลยเว้าอีสานอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องขายพี่น้องค่ะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสุขีมันเสมอมันเครือเก่าความสุขยาให้ใดความไข่ยาซิมีพี่น้องเอ๋ยมาฮอดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ส้มตำกระแสบแม่ค่ะกระแสบค่ะ ผู้ชายกินฟรีชะนีแถมพริกค่ะ คอนเทนต์คือง่ายกระชับ เข้าถึงเข้าใจคนดูง่ายๆ คนดูอ่ะชอบดูคลิปแบบ ยังไงดีอ่ะ ไม่มีสาระ ดูเพื่อความบันเทิง แล้วก็ดูด้วยความหิว แค่นั้นเอง แล้วก็กดติดตาม ใน TikTok เหรอ14 ล้าน 15 ล้านค่ะ คลิปไม่มีสาระ คลิปอย่างเงี้ยไม่มีสาระ
ถามหน่อยเขามาดูอะไรกัน
ไม่รู้คือหลักๆ คือไม่เข้าใจเหมือนกันคลิปไหนที่ตั้งใจทำกระโดดน้ำตีลังกา หรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่มีคนไม่ดูคนไม่เชื่อ
หลัก
คือแบบไม่จริงๆคลิปมึงกระโดดน้ำแบบลงขี้โคลนแบบวิกกระเจิงไม่มีคนดู จุดขายเหรอคะ คือเราแบ่งสัดส่วนไปเลยค่ะ60ในรสชาติอาหาร 20ในเรื่องของเรานะเรื่องของตัวเองเลยเราขายตัวเอง
หน้าตา
เราขายตัวเองไม่ใช่ว่าขายความสวยนะ ขายความเป็นเอกลักษณ์ ขายความเป็นอัตลักษณ์ของเรานะคะ เพราะว่าจะมีกลุ่มหนึ่งที่ซื้อมาซื้อส้มตำเรา ไม่ได้ชอบส้มตำแต่ชอบก็การบริการดูว่าการเมาส์มอยกับแม่ค้าชอบเป็นตัวตนของแม่ค้านี่คือสิ่งหนึ่ง แล้วก็อีก 20 ก็คือ มาซื้อจากรีวิวจากคลิปจากการตลาดของเราที่เราทำอยู่ เราก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์เองเลยง่ายสุด ทำคลิปลงทำคอนเทนต์ลงอะไรอย่างเงี้ยลงเงี้ยค่ะ ประมาณแบบนี้
เมนูไหนที่ขายดี
เหล่ารวมค่ะ เหล่ารวมปูม้ากุ้งสดหอยแครงแซลมอนอย่างเงี้ยค่ะ
แต่นิยาส้มตำเรามีสโลแกนหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็จะมีของเราอะและเลิศค่ะและเลิศค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
พูดก่อนขาย
ใช่
หรือพูดก่อนไลฟ์
มันดังกับวลีนี้ คือมันจะมีที่มาไง ตอนนั้นเราเปิดหมดแล้วก็และเลิศค่ะและเลิศค่ะ มันก็คือแบบดังแบบอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือโยน
ใช่
โปรย
ผู้ชายกินฟรีชะนีแถมพริกและผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป
สอบถามยอดขายนะคะวันหนึ่งนี้เราแบบว่า
ค่ะ
ประมาณเป็นครกได้ไหมคะ
เสาร์อาทิตย์หลักแสนเลยค่ะ
หลักแสนบาท
ใช่ค่ะ ถ้าวันธรรมดาใช่เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ถ้าประมาณเป็นครกนี่มันตลอดเวลา
จริงๆอ่ะเคยนับอยู่ประมาณ500ค่ะได้
เดือนหนึ่งนี่หลักไหนคะ
ยอดขายของเราหลักล้านอยู่นะ จริงๆคำนิยามคำว่าประสบความสำเร็จอ่ะแต่คิดว่าแต่ประสบความสำเร็จตั้งแต่วันที่ขายขาดทุนเลย แต่มีความคิดแบบนี้ คือวันที่ประสบความสำเร็จคือ วันหนึ่งที่เราฉันกล้าออกจากกำแพงของตัวเอง ที่ <laughs> ฉันลงอาชีพใหม่ๆคือมันสำเร็จแล้วอ่ะคือหนูไม่รู้นะคนอื่นจะคิดยังไงอ่ะคนอื่นจะคิดว่าความสำเร็จคือฉันโด่งดัง ฉันดัง ฉันมีเงิน ฉันรวย หนูไม่ ความสำเร็จก็คือความที่หนูกล้าทำกล้าคิดแล้วกล้าทำหนูคิดว่าหนูสำเร็จ ถึงความสำเร็จนั้นมันจะบอกว่าไม่ได้มีมูลค่าเป็นตัวเงินตีราคาได้ แต่หนูก็คิดว่าสำเร็จสำเร็จจากตกผลึกจากความคิดของเราเองที่เราทำกล้าทำมัน ในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตเรานี่คือความสำเร็จของแต๊กตั๊กมองแค่นี้ค่ะ